เราก็นำมาถึงแล้วนะคะ มะพร้าวตาชาญนะคะแล้วก็ หวายนั่นเองนะคะพอดี เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยนะเรามาถึงสวายนะคะเรามาเจอป้านะก็เลยยังไม่ได้มอบให้ป้านะแต่ตอนนี้ก็มาถึงครัวกลางเรียบร้อยนะคะนี่พอดีตอนนี้นะคะป้าอยู่ที่งานแข่งกีฬานะคะก็มาก็น่าจะมืด ฮะ มาก็น่าจะมืดนะคะก็เลยอ่ะ แต่เอามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตาชาญนี่ของฝากของตาชาญนะเออ ดูดูมะพร้าวลูกใหญ่มาก ดูดูดู เปิด สามลูกนะทุกคนเต็มเลย นี่สามลูกเต็มกระสอบนะนี่ก็ มาถึงครัวกลางของเราเรียบร้อยแล้วนะเอ้า มินไปทำอะไร มินไปทำอะไรฮะ โอเคนะคะแล้วก็ทำหน้าที่นี้ถึงนะคะ ครัวกลางนะคะให้ ป้าสวนผักนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ มินไปหลบเหรอเอาติ๊บข้าวใส่กระตาจะลูก เอากระติบใส่ตะกร้าซะเดี๋ยว มันจะลืมเอาไปใส่รถไว้เลยลูก กินอะไรลูกกินแน่ส้มโอไงลูกกินเลย กินเลยค่ะส้มโออ่ะ หนูแกะเป็นไหมคะ ฮะ
นี่ไงเงินย่าชี้ให้น้องมินเมื่อเช้า
โอ้ เออพอดีพอดีไปเล่นเด้งดึงเลย ใส่กระเป๋าไปเล่นเด้งดึงเลยนะลูก
ไหนเอาไว้ไหนนะ
ไปในกระเป๋ามินไง
เร็ว อยากกินเยอะ มาเดี๋ยวจะเอาใส่ให้
อืมมินจะไปเล่นเด้งดึงนะคะ
กระเป๋า
เล่นเด้งดึงรอบรอบค่ำเนาะ
มันไม่มีกระเป๋า
ไม่มีกระเป๋าลูกเออเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ให้ไอ้นั่นก็ได้ให้แม่เปรี้ยวก็ได้ วันนี้มีนั่นด้วยนะ พ่อเอ็นมินโอนตังมาให้ด้วยนะพ่อไอ้น้องเอาตังมาให้น้องเลย อืม หนึ่งพันบาทนะ นี่ของทุกเดือนนะคะถึงจะไม่เยอะเนาะแต่ก็ยังคงให้แอดมินนะทุกเดือนเลยนะคะ ขอบคุณพ่อกันค่ะ
หันมาตรงนี้
หันมาทางนี้
หันมาตรงกล้อง
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ
<laughs> เอาให้แม่เปรี้ยวเก็บไว้นะลูก โอ้ใบพันแล้วนะไม่ใช่ใบยี่สิบนะ โอเคเดี๋ยวแม่เปรี้ยวมาหนูก็ให้แม่เปรี้ยวนะคะ อืมให้แม่เปรี้ยวหยดค้างไว้ให้นะ หรือว่าจะไปซื้ออะไรเนาะไปซื้อนมไหม ไปซื้อนมกับซื้อขนมเนาะ อืมเอาหวานไหมลูกน่ะส้มโออร่อยไหม มันคือมีชมแล้วเนาะปล่อยบางเนี่ย
เปรี้ยว
เอาไม่เหมือนหน้ามินเหมือนไม่เปรี้ยวเลยเนี่ย
น่ากินแล้ว
เออ กินแบบ สบายใจเฉิบเลย ไม่เปรี้ยวไม่อะไรเลยน่ะ แต่สีมันเหมือนหวานมากเลยนะ ไม่น่าเขาทำน้ำจิ้มเนาะ เห็นไหมเขาทำน้ำจิ้มจิ้มอยู่นะ เออแล้วก็อันนี้เอาตังไว้ไปเล่นเด้งดึงนะลูกอันอันนี้อันนี้พ่อให้แต่อันนี้เบะจะให้ให้หนูไปเล่นเด้งดึงนะโอเคไหม
ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้เอาให้แม่เก็บไว้ค่ะ
อันนี้เก็บไว้
เดี๋ยวมันจะหาย
เก็บไว้
อืมให้มินน้อยร้อยหนึ่งเอาไปไปเล่นแล้วนะเล่นเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เล่นได้สิบรอบเลยเล่นได้ห้าหกเจ็ดรอบ
<laughs> ซื้ออะไรก็ได้ซื้อซื้อ ของกินก็ได้ที่หนูอยากกินนะลูก
เงินย่าชี้ให้ด้วย
อืม อืม
เมื่อเช้า
เนี่ย
สี่สิบบาท
อืมเอาตังไปเล่นเด้งดึงนะลูก
อันนี้บอกว่าพ่อให้อันนี้บอกว่าบีเอาให้แล้วก็ของย่าชี้
อืม เดี๋ยวให้ไปเล่นเด้งดึง
โอ้เงินเยอะเลย
อืม อู้ฮะ
สอง
เอากี่ใบกี่ใบนับนับ กี่ใบลูก นับสิ
สี่ ห้า ใช่ห้าบอ
ถึงห้าใบเหรอ ห้าใบถึงแล้วลูก หึ
ได้สี่ใบเหรอ
โอ้หนูอย่าทำหายนะ
นายยุพาแกะให้ พ่อแกะเองค่ะ โอเคค่ะโอ้ยทีมนะเนาะเงินเนาะ
อ่ะถือไว้เดี๋ยวแม่เปรี้ยวมาแล้วให้แม่ให้พี่พลอยถือไว้ให้ก่อนก็ได้ โอเคนี่แม่เปรี้ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวไปรับป้าแอนแล้ว
แล้วแม่เปรี้ยวก็มาแป๊บเดียว อืม
แม่เปรี้ยวชิ่งมาก ไวมากด้วยปืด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 
เหมือนที่น้องพูดเลยน้องบอกว่า แม่เปรี้ยวชิ่งบอกให้โพะชิ่งชิ่ง
อืม อ้าวอ้วนเอาตะกร้าไปขึ้นรถหรือยังลูก
ยัง
เดี๋ยวลืมนะ ชิ่งชิ่งชิ่งเลยป่ะ เขามีอะไรกัน เขามีอะไรกัน
เขาหัวเราะเป็นอะไร
ฮะ
เขาหัวเราะ
เขาหัวเราะ <laughs> เขาหัวเราะอะไรกันลูก หืม
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ยแกะให้น้องเลยนะ อือหือส้มโอน่าทานมากเลยนะ
ส้มโอมะละกอ
ไม่ใช่ <laughs> อะไรนะแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอส้มส้มส้มบ่ กล้วยกล้วยกล้วยบอกเขาร้องอย่างนี้บ่ลูกแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
<laughs> เต้นเป็นไหมเนี่ยอ๋อเหรอกล้วยส้มเหรอนึกว่าส้มกล้วย นึกว่าส้มกล้วย โอ้ลุงชิดมา บ่าวบ้านนามา
มีแล้วพี่พลอยมีมายากลให้ดู
อืม
มันมีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหม พี่ว่าจะทำให้ดูมันจะไม่หกเลยเราดู คนที่สอง นี่ไม่หกเลย หกชิ้นเดียวไม่เป็นไรหรอก
อืม แล้วลูกอร่อยไหม ไปตลาดแล้วอันนี้ตังไปตลาดเนี่ยลูก บอกแม่ว่าตังใครด้วยนะ
เออแม่
ตังใครด้วยนะ
พากันไปไหนมานี่
ตะกร้อสนุกมาก
<laughs>
ไปเบิ้งตะกร้อ
วิ่งแล้ว
ตะกร้อขาวมาก
เออ
ผู้หญิงไม่ได้แล้ววิ่งเข้าหาเลย
ให้แม่เก็บแล้วเร็ว
ไม่ได้
ตังใครด้วยนะ อืมอันนี้
โอ้ยไม่เป็นไร
ไปบอกแม่แล้ว
เราไม่ถือ
ตะกร้อขาวมาก
อ่ะ สวัสดีค่ะช่องใหญ่
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
เฮ้ยแอดมินหน่อยไปไหนล่ะ
นู่นเอาตังไปอวดแม่แล้ว
โอ้ยมีใครจะไปเที่ยวน้ำตกไหมด้วยไหมวะเนี่ยโอ้ย
ไปไหนไป ห้ามเอาเข้าปากสกปรก
ไม่เอาลูก
มีใครจะไปเที่ยวน้ำตกด้วยเปล่าเอ้ย
ใครทำ
โอ้ไม่เจอกันแค่ไม่กี่วันเนี่ยเราทำเป็นลืมกันแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อวันนี้พี่พลอยมา วันนี้พี่พลอยมาจำกันไม่ได้นะไปพี่พลอยไปกลับเลยไปพี่พลอยกลับไปเลย
เอา อันนี้เอาให้แม่เก็บไว้แล้วลูก
ไป พี่พลอยกลับไปเลยไป
มิน
พี่พลอยกลับแล้วไปแล้วให้พี่พลอยกลับแล้ว
เอาให้แม่เก็บไว้แล้วลูกอันเนี้ย เดี๋ยวมันหาย
เอา ลุงให้พี่พลอยกลับแล้วเอาเอาเอาลุงให้พี่พลอยกลับแล้วนะ ไปพี่พลอยกลับเลยกลับเลยไปเดี๋ยวลุงชิดไปส่งไป ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวลุงชิดไปส่ง
ไปแล้วปะเอาตังค์มาใส่กระเป๋าแล้วก็ไปปะ
อ่ะใส่กระเป๋าแล้วไปไปเล่นสไลเดอร์ไปลูกแล้ว
สไลเดอร์วันเสาร์มีสไลเดอร์ปะ อยากให้พี่ทำไปด้วย
เออเดี๋ยวพี่พอตามไปทีหลังเพราะมันเต็มไง
เดี๋ยวมันเต็ม มากเลย
เออบนหน้าอุ
ไปนะพี่พลอยหายนะเฮ้ย
้ ย
เอาผมวางไว้ก่อนเอาผมวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเอา
มัดพิชิตไว้นะ
นี่ได้กระเป๋ามันอยู่นี่เดี๋ยวเปียว